เปิดโลกอาหาร สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เรารวม ห้า หนังสือที่น่าอ่าน ที่จะพาไปเปิดโลกของอาหาร ที่มีเคล็ดลับการปรุงง่ายๆ เป็นประโยชน์ มาม้วนแขนเสื้อ ผูกผ้ากันเปื้อนให้พร้อม แล้วเข้าห้องครัวไปกับเรา กับหนังสือทั้ง ห้า เล่มกันเลยค่ะ เล่มที่หนึ่ง รอบรู้คู่ครัวมืออาชีพ เขียนโดยศรีสมรคงพันธ์ สำหรับพ่อครัวแม่ครัวมืออาชีพ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือต้องรักษามาตรฐานการทำอาหารในทุกขั้นตอน เพื่อรักษารสชาติสีสันให้คงที่ ผู้เขียนจึงได้รวบรวมสาระความรู้จากประสบการณ์การสอนทำอาหาร และการทำอาหาร รวมทั้งความรู้เพื่อเผยแพร่ให้กับผู้ที่ทำอาชีพประกอบอาหาร ให้ได้รู้เรื่องราวต่างๆที่มีประโยชน์มากมายหลายเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับความอร่อยที่แท้จริง อยากรู้เรื่องอะไรในครัว หนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้ค่ะ เล่มที่สอง ตำราแม่ครัวหัวป่า ประพันธ์โดยท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ ท่านผู้หญิงเปลี่ยนเป็นบุคคลในตำนานด้านการปรุงอาหาร ซึ่งนับถือกันว่าเป็นตำราอาหารที่สุดยอดแห่งยุคสมัย ที่รวบรวมศาสตร์และศิลป์ในการทำอาหารไว้อย่างเต็มเปี่ยม เอกลักษณ์ที่แตกต่างจากหนังสือสอนทำอาหารทั่วไปนั่นก็คือ การเล่าเรื่องประวัติของที่มาอาหารแต่ละชนิด รวมไปถึงบอกวิธีการทำอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเข้าใจง่าย เข้าถึงเกร็ดประวัติศาสตร์ด้านความรู้ ที่มาของอาหาร นับได้ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นตำราอาหารที่สำคัญของชาติก็ว่าได้ค่ะ เล่มที่สาม ต้นสายปลายจวัก เขียนโดยกฤษลือละไม เป็นเรื่องราวการเดินทางไม่รู้จบของวัฒนธรรมอาหาร ที่ผ่านสำรับอาหารที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ไปจนกระทั่งสำรับชื่อที่แปลกประหลาดที่หลายคนไม่เคยรู้จักมาก่อน ล้วงลึกไปถึงอิทธิพลระหว่างวัฒนธรรม ความซับซ้อนของเบื้องหลังชื่ออาหารสุดประหลาด สารพัดสูตรอาหาร และรูปแบบการปรุงอาหารที่ผสมผสาน เปลี่ยนผ่านการปะทะสังสรรค์ของผู้คน หนังสือเล่มนี้จึงเปรียบเสมือนบทสนทนาข้ามวัฒนธรรมที่ดำเนินไปโดยมีอาหารเป็นศูนย์กลางแห่งความอร่อยค่ะ เล่มที่สี่ อิตาดาคิมัส ทิปกินแหลกล้างโลก เขียนโดยแวววรรณหงส์วิวัฒน์ หนังสือเล่มนี้เอาใจคนชอบกิน กินจุ กินทุกอย่าง ยิ่งอ่านยิ่งหิว อ่านแล้วอยากจองตั๋วเครื่องบินไปกินตามลายแทง นอกจากเรื่องกินแล้วยังมีเสน่ห์ในเรื่องของการเล่าเรื่องของผู้เขียน รับรองได้ว่าอ่านแล้วจะวางไม่ลง หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ไกด์บุ๊กด้านร้านอาหารนะคะ แต่มันคือการบันทึกประสบการณ์การกิน ความชอบ ซึ่งแต่ละร้านอร่อยมาก อร่อยเวอร์ อร่อยสุดๆ ซึ่งเกิดขึ้นจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ และเล่มสุดท้าย น้ำผักผลไม้ชะลอวัยห่างไกลโรค เขียนโดยสุวิทย์ จารุศรีวรกุล หนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในด้านของการดื่มน้ำผักผลไม้ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย ป้องกันโรค รักษาโรค และชะลอวัย ภายในหนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วย สูตรการทำน้ำผักผลไม้หลากหลายชนิด ที่ทุกคนสามารถเลือกรับประทานได้ในทุกวัน รับรองได้ว่าทำไม่ยากและมีประโยชน์มากมายค่ะ อาหารและโภชนาการเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้และนำมาปฏิบัติ จึงจะทำให้ร่างกายแข็งแรง และสุขภาพดี สุขภาพจิตใจดีนะคะ ซึ่งหนังสือที่เราแนะนำทั้ง ห้า เล่มนี้ ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากค่ะ สำหรับในคลิปต่อไปจะมีหนังสืออะไรดีๆมาแนะนำ ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ในคลิปนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ